ครับ สวัสดีครับเพื่อนช่าง ผม Prateep Bangphat นะฮะ วันนี้จะมาเล่านะ เรื่องแบบ ไม่เคยเจอนะฮะ ว่า LED รุ่นแรกๆของ Samsung นะ จะจัดวงจรแบบนี้นะ ดูนะหลอด นะ มีทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด หลอดนะ คือมี เจ็ด แถวนะ แถวละ สิบสาม หลอดนะ แปลกที่ว่าทำไมถึงเป็นคี่นะ ปกติถ้า แปด แถวก็จะลงตัวนะ การ จัดไฟเลี้ยงนะ วงจรนะ ทั้งหมดมีนับดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จึงทำให้ นะ มันเป็นคี่นะฮะ ปกตินี่ก็คือ แปด เนี่ย อ่า ดูนะ ไฟ ไฟไปเลี้ยงประมาณ แปดสิบ กว่านะ แล้วก็ เนี่ยเห็นไหม แปดสิบสอง ใช่ไหม เข้าแอโนดออกแคโทดเวียนมาอีกชุดหนึ่ง เขาเรียกว่า สอง แถว รับไฟเลี้ยง แปดสิบ กว่าโวลต์นะ เมื่อไฟไปเลี้ยงแถวแรกก็เหลือประมาณ ห้า ห้าสิบเอ็ด เห็นไหม ดูโวลต์นะ อ่า นะ ก็มาเลี้ยงอีกแถวหนึ่งนะ ครบวงจรป้อนกลับประมาณ ยี่สิบ นะ เห็นไหม ก็คือไฟแปด แปดสิบกว่าโวลต์ แปดสิบเอ็ด อ่ะ อ่า แปดสิบสาม ประมาณ แปดสิบสาม นะ ไปเลี้ยงสองแถวนะ แถวหนึ่งมี สิบสาม หลอดนะ อ่า อ่า หนึ่งชุดนะ แปด แปดสิบสาม เลี้ยงสองแถว ป้อนกลับคือ ยี่สิบ อ่ะ อันนี้ก็ แปดสิบเอ็ด เอ่อ แปดสิบสาม ใช่ไหม อ่า แปดสิบสาม อ่า เลี้ยง หนึ่งแถวเหลือ ห้าสิบเอ็ด อ่า ป้อนกลับ อันนี้เหลือ ห้าสิบเอ็ด มาเลี้ยงอีกแถวเห็นไหม แล้วป้อนกลับมาเหลือประมาณ เห็นไหม ยี่สิบ นะ อ่า ถ้า ถ้าเขาจัดแบบเป็นคู่ใช่ไหม แปด อย่างเงี้ย ก็จัดไฟเลี้ยง สี่ ชุดใช่ไหม ชุดละ แปดสิบสาม ใช่ไหม แล้วก็แถวละ ห้าสิบ กว่าโวลต์ใช่ไหม ด้านไอ้แถวที่เจ็ดเนี่ย ไฟก็มาเลี้ยง แปดสิบ นะ ผมวัดนะ เนี่ย ไฟออกมา พอดีผมใช้หลอด หก โวลต์นะ อ่า ทั้งหมดเนี่ย ยกเว้นนะ แถวหนึ่ง แถวสอง แถวสาม แถวสี่ แถวห้า แถวหก เนี่ย ใช้หลอด สาม โวลต์ แต่แถวที่เจ็ดนี่แหละ ถ้าผมเอาหลอด สาม โวลต์ใส่เนี่ย มันจะติดหลีๆนะ พูดง่ายคือติดหลีมากนะ แสงออกนิดเดียวนะ ก็งงว่าทำไมเขาจัดวงจรแบบนี้นะ ดังนั้น แก้ไขคือนำหลอด หก โวลต์นะ มาใส่ แถวหนึ่งนะ สิบสาม สิบสาม หลอดใช่ไหม มันก็พอดีใช่ไหม เพราะว่า หก โวลต์ใช่ไหม แถว เออแถวอื่นเนี่ยก็คือ สาม โวลต์ สองแถวรวมกันก็เท่ากับ หก โวลต์ หนึ่งแถวใช่ไหม ก็งงว่า เอ้ย แก้ปัญหากันไม่ตกเมื่อวานทั้งวันเลย ผมคิดแล้วคิดอีกว่า วงจรทำไมมัน วงจรผลิตไฟออกมาสี่ชุด ชุดละแปดสิบสามโวลต์ใช่ไหม อ่า ไปเลี้ยงนะ สองแถวคือหนึ่งชุด สองแถวคือหนึ่งชุด นั้นแถวที่สาม ไอ้แถว แถวที่เจ็ดเนี่ยมันเป็นขี้ใช่ไหม ไฟก็ต้องมาเลี้ยงประมาณแปดสิบสาม แต่เอาหลอดสามโวลต์ใส่ ติดหลีมากหรือพูดง่ายคือไม่ติดกันแล้วกันนะ นะถ้าเพื่อนช่างเจอนะ ไอ้หลอดที่เราไปซื้อเป็นแพ็คอะ แพ็คมีอยู่เจ็ดหลอดเนี่ย ที่ว่าแพ็คละสามสิบสี่สิบเนี่ย สามารถแทนได้นะ ผมเมื่อวานผมว่าหลอดมันแทนไม่ได้อะ มันต้องซื้อของบริษัทหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ทำได้นะ อันนี้คือประสบการณ์บนโต๊ะจริงๆนะ เนี่ยดูนะ ดูแถวสุดท้ายเนี่ย พอดีใส่หกโวลต์มันเลยตีมาเก้าสิบ ที่จริงประมาณแปด แปดสิบสามนะ แล้วก็ป้อนกลับดูนะ ป้อนกลับยี่สิบห้านะ สามารถแทนได้โดยการนำหลอดนะหกโวลต์มาใส่หนึ่งแถวนะ ที่เหลือคือสามโวลต์นะ สุดยอดไม่เคยเจอนะ ดูรุ่นนะ ซัมซุงรุ่นนี้นะ นะ ยู เอ สี่ศูนย์ เอฟ หกสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดี เค นะ ท่านไหนเจอ เจอแน่นอนปัญหาแบบนี้ คือเราจะเอาหลอดที่ขายกันเป็นชุดๆ ราคาไม่แพงมาใส่อ่ะ ใส่ไม่ได้นะ เพราะแถวสุดท้ายที่เจ็ดเนี่ย จะติดหลีนะ หรือไม่ติดนะ โอเคนะ แก้ไขโดยการแถวที่เจ็ดใส่หกโวลต์ไปเลยนะ สามารถปิดงานได้ อ่า นี่ปกติหมดนะฮะ โอเคครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ